จะพาไปไหนจ้าวันนี้
จะพาไปเที่ยว
ไปเที่ยวที่ไหน
สุพรรณบุรี
อำเภออะไร
อำเภอสองพี่น้อง
สองพี่น้องแล้วมีสามพี่น้องไหม <laughs> เราจะไปทำไมฮะสองพี่น้อง
เราจะไปดูที่
อยู่ที่ดินที่เราพัฒนาไว้
อ่าฮะ
นะ จากเนี่ยฮะตรงแถว เส้นตลิ่งชันสุพรรณบุรีเนี่ยก็ประมาณเนี่ยจากเซ็นทรัลแล้วกันนะก็ประมาณเจ็ดสิบเอ็ดกิโล ก็จะมีผ่านสาขาร้านข้าวแกงถนัดแดกของเราด้วยที่ปั๊มปตทตรงกมสองนะ จะกินอะไรคะ
เรา เรามาเส้นนี้เราก็ต้องไปหากินอะไรที่เขาขายกันอยู่เส้นนี้
เออวันนี้ออกไปเที่ยวที่อำเภอ สองพี่น้องนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีเราจะไปดู ที่ดินที่เราพัฒนาไว้นะครับเป็นโครงการ พันปีลาแมนะครับเป็นที่ดินแบ่งขายนะครับทำเป็นทะเลสาบอยู่ตรงกลางเลยแล้วก็ที่ดินทุกแปลงเนี่ยก็จะติดทะเลสาบส่วนตัวแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยที่เราไปดูเนี่ยเพราะว่าเรากำลังพัฒนาอยู่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะครับเดี๋ยวเราก็จะแวะ กิน บางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ อยู่คู่กับเส้นนี้มานานแล้วก็อยู่กับ ชาวสุพรรณมานานเพราะว่ามันเป็นกุ้งกุ้งก้ามคลามหรือที่คุ้นๆกันเขาเรียกกุ้งก้ามกรามนั่นเองนะครับเป็นเป็นเกษตรกรเนี่ยเขาเลี้ยงกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยกว่า สองพัน รายเลยนะครับแล้วก็จะมีข้างทางเนี่ย ก็เป็นแบบเหมือนบ่อซีเมนต์น่ะ ก็มีพ่อค้าเนี่ยก็ไปซื้อจากเกษตรกรมาแล้วก็ เอามาย่างขายกันข้างทางเลยเดี๋ยววันนี้จะพาไปแดกกุ้งก้ามคลามริมทาง สุพรรณบุรี ทางไปอำเภอสองพี่น้องนะครับผมรอชมนะว่าเราจะร้านไหนดีเธอเธอว่าร้าน ร้านที่เราจะต้องแวะเนี่ยเพราะมันมีหลายร้านมากเลยเราไม่รู้ว่าเราควรจะแวะร้านไหนเธอว่า ควรจะแวะยังไงจะดูยังไงถึงจะแวะ
ไม่รู้สิมองเห็นแล้วเออมันมันสะดุดตามันเออมันสะอาดน่านั่งอะไรเงี้ยก็แวะ
อ๋อก็ต้อง
แล้วก็ดูกุ้ง
ก็ต้อง เออแล้วก็ค่อยไปเลือกกุ้งเอานะเพราะกุ้งยังไงผมก็คิดว่ามันก็คงจะเหมือนกันแหละเพราะกุ้งเลี้ยงกุ้งบ่อแต่สำคัญก็คือหนึ่งเลยก็คือที่ร้านเนี่ยสะอาดหรือเปล่าน่านั่งไหมนั่งแล้วสบายตาหรือเปล่านั่งแล้วสบายใจไหมนะครับแล้วก็อันดับอันดับที่สองก็คือเป็นพวกน้ำจิ้มละ
ใช่
ที่จะต้อง มาชิมกันว่ากุ้ง เผาริมทางอุ้ยอุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วร้านหนึ่งอ้าวไม่ใช่นี่ว่า
ทุเรียน
อ้าวนี่ทุเรียนอ้าวตายห่าแล้ว เออเดี๋ยวรอไปดูเลยแล้วกัน กุ้งเผาริมทางสุพรรณบุรีสองพี่น้องจ้า นี่อะไรวะ
จำหน่ายไก่
อ๋อนี่วิเชียรวิเชียรไก่ย่างโอ้นี่อีกร้านหนึ่งชื่อร้านน้องนุ้ยกุ้งใหญ่อ่า ร้านนี้ก็เฮ้ย
ร้านใหญ่ร้านใหญ่
โอ้โหร้านใหญ่เลยแล้วทำไมเธอไม่เบาอ่ะโอ้มี
ก็รถคันหลังมา
มีก๋วยเตี๋ยวด้วยอ่าไม่สะดวกแวะอ่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูสิ
ไม่
นี่สามร้านแล้วเนี่ย วันนี้ใช้เมียขับนะฮะแฟนขับ
ไม่ต้องวันนี้หรอกทุกวันนั่นเนี่ย
เอออย่าพูดไปสิเดี๋ยวเขาก็รู้กันหมดหรอก นี่ร้านลุงอ้วนกุ้งใหญ่ถังสีแดงเออทุกร้านถังสีแดงหมดเลยอันนี้ไม่น่าจะมีหน้าร้านนะ อันนี้ไม่มีหน้าร้าน
มีหน้าร้านไม่มีโต๊ะหรอก
ไม่มีไม่มี เฮ้ยมันเยอะไปหมดเลยเนี่ย
เลย
เยอะไปหมดเลยแต่อันนี้ส่วนใหญ่จะไม่มีที่นั่งกินอ่ะ
เงียบเงียบเงาเงา
ขายแต่กุ้งกุ้งเป็นอ่ะกุ้งกุ้งกุ้งสด เอาละเราก็มาถึงทางเลี้ยวนะฮะอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นอำเภอแรกเลยที่เราจะได้เจอนะครับถ้าตรงไปก็ไป จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเมืองแต่นี่เราเข้าที่ สองพี่น้องนะฮะ
จะไปที่ที่
เราจะไปที่โครงการพันปีราแมนะเจ็ดสิบเอ็ดกิโลจาก
แล้ว
เซ็นทรัลเวสเกตนะครับเนี่ยเลี้ยวมาแล้วก็จะมุ่งหน้าผ่านทางอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับสู่อำเภอสองพี่น้อง
มีกุ้งกินไหมเนี่ย
สุพรรณบุรีอะไรนะ
จะมีกุ้งกินไหมเนี่ยเลี้ยวเข้ามาแล้วอ่ะ
หิวใช่ไหม มีดิข้างทางเขามีหมดแหละ
เอามันไม่อยู่นิ่งนอก
เรามาก็หลายรอบอะแต่เรายังไม่เคยแวะแดกร้านไหนเลยเดี๋ยววันนี้จะลองดูดิไม่ค่อยได้สังเกตด้วยอ่า ลองดูที่ร้านนี้เป็นยังไง
ต้องแวะแล้วแหละ
ทำไมอะ
กลัวหมด
โอ้โหกลัวไม่มีแล้ว
<laughs> ใช่
ร้านลุงดำกุ้งเป็นนี่น้ำจิ้มรสเด็ด ดูสิร้านเขาเป็นยังไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้
เขาไม่เอามา
นี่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 ไปเฮ้ยน่านั่งน่านั่งอยู่ น่านั่งอยู่นี่กุ้งเพิ่งลงเลยเนี่ย ดูดิโอ้ยมีที่จอดรถด้วยเออ มีร้านกาแฟให้กินด้วยนี่
อ่าอันนี้ล่มล่มล่ม
ที่นั่งเออใช้ได้ใช้ได้
สะดวก
นี่ล่ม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 อยู่ ลงรถไป เดี๋ยวจะไปหากุ้งแดกกันนะครับวันนี้ กุ้งเผาริมทางสุพรรณบุรีนะเฮ้ย ทำไมไม่ได้บอกวะ เฮ้ยไม่มีกุ้งเหรอ กุ้งไม่มีเหรอ อ๋อนี่นี่อยู่บ่อนี้บ่อนี้ ให้ดูหน่อยนะป้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้อันนี้ไซส์อะไร
อันนี้ตัวเล็ก นี่ที่ใช้ตัวเมียค่ะ
อ๋อนี่เป็นตัวเมียหัวแก้วเปล่า
จ้า ใช่
นี่กิโลตัวโล
โลละสองร้อยแปดสิบค่ะ
โลสองร้อยแปดสิบได้กี่ตัวโล
จ้า ยี่สิบกว่าตัว
ยี่สิบตัวเอาเอาโลหนึ่ง
จ้า อ้าว
อันนี้กุ้งตัวเมียนะหัวแก้วอ่ะ
แต่ตัวเมีย อ่ะ
แล้วเนี่ย
นั่นใช่เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันเอาแล้วเนี่ย
แต่นี่ตัวผู้รอง
ตัวผู้รอง
สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบได้ได้กี่ตัวโล
สิบแปดตัวถึงยี่สิบตัว
อ๋อเหรอเออเอาเอาเอาด้วยโลหนึ่ง
จ้า แล้วก็อันนี้ใหญ่
อ่ะ
ใหญ่ของวันนี้นะคะ
แต่ของวันนี้มีใหญ่กว่านี้ด้วยเหรอครับ
ไม่มีค่ะ
อันนี้อะไร
อันนี้ขายสี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยอันนี้กี่ตัวโลเนี่ยเอาโลหนึ่งอย่างละโลก่อน
จ้า ได้จ้ะ
นะ
ได้จ้ะ
เป็นไงโควิดขายดีไหมล่ะ
ก็พอขายได้ค่ะ
คุณต้อยเอาแบบไหน เมื่อกี้พี่สั่งนี้ของพี่คนเดียวนะไม่เกี่ยวกับเธอ
ว่า
เอา
ย่างทานนี้หรือว่าใส่กล่องครับพี่
กินนี่เลยครับกินนี่เลยครับกินนี่เลยเอาร้านหน้านั่งก็ต้องนั่งกินเลยนี่นี่นี่สามร้อยแปดสิบ
อ่าอ่า จ้า
แล้วสี่ร้อยมันต่างกันไงป้า
มันจะใหญ่ขึ้นไป
ใหญ่ขึ้นไปหน่อยอ๋อ
จ้าไม่น้อยอ่ะ ไม่น้อยอ่ะ ไม่น้อย
โอ้ยต่างยี่สิบบาทเอางี้ดีกว่าเอางี้สองโลเท่านั้นน่ะ นี่สองโลนะอันนั้นไม่เอาแล้ว
จ้า อันนั้นสามแปด อันนี้สี่คิดไปสี่ร้อย
เออแต่เอาไอไอไอหัวแก้วอ่ะหัวแก้วมาสองโลเลย
อืมได้ ได้ อย่างละสองเนาะ
อย่างละสองโลนะ
จ้ะ
อ่าจุดเตาจุดเตาเดี๋ยวจะรอดูหน่อย
โอ้ยยังไม่จุดเตาเลย
เอาเพิ่งมาแต่เช้าอ่ะแปดโมงกว่าเอง เอา
ม่อมม่อม
สองโล
จ้ะแต่ย่างทีละโลนะคะ
เอาย่างเกียโลนะโอเค อ้าวนี่นี่มีตาชั่งให้ด้วยให้ดูเลยนะฮะ
ดูเลยดูเถอะ
นี่โลกว่าเนี่ยเอาแล้วเอาไปไหนล่ะ
แล้ว
อ๋อน็อกน้ำแข็งไหน อ๋อใส่เลยนะฮะกุ้งเป็นๆแล้วก็
ได้ จ้าแล้วก็ไปย่าง
มายัดน้ำแข็งเลย
จ้า
อ้าวให้มันตายก่อน ก่อนที่จะเอาไปเผา
จ้า
อ๋อหมุนหมุนหมุนใส่นี่
จ้า
ใส่น้ำ
ใส่น้ำ
เออให้มันเย็น เย็นท่านี้เดี๋ยวมันก็เรียบร้อยเลยเนี่ย
เดี๋ยวก็เรียบร้อยรอดไหมเนี่ย
โอ้ ผ่านจุดใหม่ๆ ทำไมต้องเอาขาลงก่อนอ่ะ
ให้ท้องมันแห้งค่ะ
เพราะอะไร ให้ท้องมันแห้งก่อน
ย่างให้ท้องแห้ง
อ๋อย่างให้ท้องแห้งก่อน
จ้า
อ่าเป็นเทคนิคของเขานี่ร้านนี้ก็มีแต่กุ้งเผาอย่างเดียวใช่ไหมป้า
จ้า มีกุ้งเผา มีต้มยำ มีทอดเกลือค่ะ มีข้าวผัด
เหรอ
อ่า
อ๋อกุ้งนี่ไปทำได้หมดเลย มีมีกี่เมนูมีแค่นี้นะ
มีแค่นี้ค่ะ
เออเดี๋ยวผมเอาเอาด้วยดิเอาเอาต้มยำ
อืม เอากุ้ง เอาต้มยำสั่งใหม่หรือว่ายังไงคะ
สั่งไม้สั่งไม้
ต้มยำสักครึ่งโลพอไหม
ได้
แล้วก็ทอดเกลือครึ่งโลเอาตัวผู้ตัวเมียคะ
ได้ เอาตัวผู้ดีกว่า
ตัวผู้ใหญ่นี่นะ
ครับผม
อ่าได้เลยเดี๋ยวแกะให้
นี่นี่โลหนึ่งนี่ได้กี่ตัวได้กี่ตัว สิบสี่ตัวโลนะนี่สี่ร้อยบาท อ่า อันนี้ล่ะผู้ช่วยอ่ะนี่ต้องหมุนเตาทำไมอ่ะทำไมต้องหมุนเตา
รับลมค่ะ
รับลมอ๋อ
ใช่ ลมมันพัดจะเข้าเตาพอดี พอพอมันแรงไปก็หันก็หมุนกลับ
อ๋อเขาก็เลย เขาเลยออกแบบเตาให้มันหมุนได้ไหนหมุนให้ไปดูหน่อยนี่อย่างนี้
ใช่ค่ะถ้าถ้าไฟแรงก็หมุนกลับมา
อ๋อไฟแรงหมุนกลับมาไฟอ่อนก็หมุนกลับไป
หมุนหมุน ใช่ค่ะ
อ๋อให้รับลมอ๋อแจ๋วเฮ้ เอามือจับให้ไม่ร้อนเหรอ
ก็ชินแล้วค่ะ
กินแล้วเหรอ
<laughs>
วันหนึ่งย่างกิโลเนี่ย
โอ้โห นับไม่ถ้วน
ทำไปทั่วแล้วนะเออแล้วปีหนึ่งย่างกี่ตัวเป็นตัน
<laughs> หลายพันโอ้โห เยอะค่ะ
เยอะนะโอ้โหกลิ่นหอมแล้วเว้ยเฮ้ย กลิ่นหอมแล้วเว้ยเฮ้ย แล้วเดี๋ยวไปผัดตรงไหนอ่ะไอ้กุ้งทอดเกลืออ๋อไปทำในครัว
ในครัวเลยค่ะ ค่ะทำกันเองค่ะ
ทำกันเองคืออะไร
ค่ะ ก็แบบว่าไม่ได้จ้างใครค่ะ
อ๋อทำที่บ้าน
ใช่ค่ะทำกันเองที่บ้าน
บ้านลุงดำเนี่ยนะแล้วลุงดำไปไหนอ่ะ
ใช่ อยู่ปั่นน้ำจิ้มอยู่บนบ้านค่ะ
อ๋อปั่นน้ำจิ้มอ๋อปั่นบนบ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ ปั่นเอง
แล้วเปิดกี่โมงร้านเปิดกี่โมง
ประมาณเจ็ดโมงแปดโมง
เจ็ดโมงแปดโมงแล้วเลิกกี่โมง
ก็มืดอะค่ะ
มืดเลยจนกว่ากุ้งจะหมดปะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพอท้องสุกแล้วทำไงต่อ
เดี๋ยวก็จะพลิก
อ๋อคว่ำอย่างนี้เลยอ๋อ โอเคเออเนาะ
ค่ะ
เออง่ายดิมันจะไม่เหมือนกับการเผากุ้งแบบใหญ่ๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห น้ำจิ้มซีฟู้ด ปั่นใหม่เลยนะ มาเป็นหม้อเลยฮะ นี่นี่เผาทีละโลนะ
ใช่ค่ะทีละโล
อ๋อตามสูตรเขาเลยทีละโล เตานี่สุดยอดเลยนะ
หมุนได้
หมุนได้ด้วยระหว่างที่ที่ย่างที่ปิ้งอยู่เนี่ย เขาก็จะหมุนเตาตลอดต้องใช้คำว่าย่างนะโอ้ไฟใช้ไฟแรงงี้เลยนะ
ใช่ค่ะ ต้องใช้ไฟแรง
ไม่ ไม่ต้องใช้ขี้เถ้ากบเลยนะ เออนี่คนละสูตรกับเวลาย่างกุ้งใหญ่จริงๆกุ้งใหญ่จริงๆนี่มีเปลวไม่ได้เลย
ไม่ต้องค่ะ อ๋อ
กุ้งใหญ่ต้องใช้ไฟอ่อนกว่านี้ อันนี้กุ้งแบบเป็นตัวนะฮะนี่ เป็นตัวเลยเป็นๆเลยเมื่อกี้นี้เท่าที่เห็นเนี่ย อือหือนี่ได้หนึ่งถาดนะครับ หนึ่งกิโล เดี๋ยวเราไปแดกกันเลยดีกว่านะครับไป โอ้ย
อะไรไอ้ยกยกไปลูกกันลูกค้าเขา
ได้แล้ว เอาละเราก็ได้เวลามาแดกกันแล้วยายต้อยที่นี่ก็ถ้าไม่พอใจว่าน้ำจิ้มเนี่ยอาจจะเปรี้ยวน้อยไปหน่อยก็ขอเพิ่มได้นี่เออแล้วก็เขาก็มีอันนี้ด้วยนะครับกุ้งทอดเกลือด้วยนะฮะอันนี้ก็เมื่อกี้สั่งไปก็อย่างละครึ่งกิโลนี่นี่อีกครึ่งกิโลนี่ก็โลละสี่ร้อยบาท นะไอ้กุ้งเล็กนี่โลเท่าไหร่นะลุง สองร้อยแปดสิบกุ้งนางนะครับแล้วก็นี่กุ้งใหญ่กุ้งใหญ่ของวันนี้นะเพราะปกติจะมีใหญ่กว่านี้แหละแต่วันนี้มีแค่นี้เอ้าเรามา ซัดกันเลยเธอจะเอากุ้งอะไรก่อน
อันนี้
อ่ะ ฉันหยิบอันนี้มา
อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะ
อันนี้ใหญ่นี่กุ้งอะไร อันนี้โลเท่าไหร่
อันนั้นน่าจะสี่ร้อยฮะ
สี่ร้อยอ๋อนี่ไงเราสั่งมาสองโลนี่เราสั่งโลอ่ะเอากุ้งหัวแก้วก่อนนะก็คือกุ้งนางก็คือกุ้งตัวเมียนั่นเองนะครับ เออ อันนี้นี่ นี่ฮะหัวแก้วดูดิข้างในมันน่ะอ้าวเธอ เปิดปากสิจะกินนะ เอาเลย ชิมก่อนน้ำจิ้มอ่ะ
อืม
นี่
อืม
หัวแก้วนะอันนี้นี่เนื้อมันเนื้อมันเนื้อมัน
อืม
อืมยังไม่ต้องจิ้ม
อืม
นะแล้วก็นี่ฮะ นี่โลสี่ร้อยเนี่ย โลสี่ร้อย โอ้ยอันนี้ก็จะมันอีกแบบหนึ่งจะไม่ได้เป็นไตเป็นตอนละ
มันเหลว
มันเหลวโอ้ยร้อน เธอไม่ต้องกินมันเยอะเธอแพ้กุ้งไม่ใช่เหรอ
ใช่
เธอกินแต่ไอ้นี่ก็พอเนื้อมัน
อดทนเอา
ทนอะไร
อดทนเอา
อ้าวเดี๋ยวจะลองกับน้ำจิ้มเขาหน่อยเอ้ยระหว่างนี้เอาทีนี้ไปก่อน ต้มยำกุ้งกับกุ้งทอดเกลือครับอ่ะลอง
เหรอ
ลองดูดิ เป็นยังไงอ้าว
จะ
กุ้งทอดเกลือ
อันนี้กินมือใช่ไหม
นี่ฮะมีช้อนค่ะนะมีช้อนกุ้งทอดเกลือ
โอ้
เดี๋ยวฉันจะเอากุ้งเผาให้เธอกินด้วยนะครับ
อืม
อันนี้มันเป็นริมทางอะนะเพราะฉะนั้นเสียงรถเสียงลาก็ ธรรมชาติกันไป
แว้นประจำหมู่บ้าน
เออ นี่อ่ะ มันปอกให้เป็นยังไง
อืม เสียดายไม่มีข้าว
เออ นี่มันมันมัน มันเยิ้มมันเยิ้ม โอ้ยควักหน่อยเหอะ ซีฟู้ดเขา อืม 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 มา
ร้อนๆเลย
เอาร้อนเลยนะเดี๋ยวฉันจะลอง ต้มยำกุ้งเขาหน่อย ต้มยำกุ้งนะโอ้โห โอ้ยเข้าไปทั้งตัวเลยแล้วกันเฮ้ย อืม อ๋อ
เอาเห็ด
โอเค อืม
ชิมน้ำก่อน
อืม คือได้กุ้งเป็นๆอ่ะ อย่างกุ้งทอดเกลืออย่างเงี้ยก็สั่งกุ้งไปครึ่งกิโลก็สองร้อยแล้วก็ไปค่าทำอีกห้าสิบบาทต้มยำก็เหมือนกันเพิ่มอีกห้าสิบบาทนะ เดี๋ยวผมลองอันนี้ก่อน ทอดเกลือ โอ้ย ดูสิ
คลุกข้าวนะแจ่มเลย
นะเอาผักชีออก นะครับ นี่เลย อืม แกะเองเป็นแล้วเหรอ
ไม่รอแล้ว
นะอื
หิว
ม เฮ้ยวันนี้เราเอาจิ้มหลีมาแล้วไม่ใช่เหรอจิ้มหลีเจ้มจ้นอ่ะ
เอาไหม
เอามาดิ มาจิ้มหน่อยเจ๊ จิ้มหลีเจ้มจ้น มา ได้แล้ว จิ้มหลีเจ้มจ้นอันนี้เราใส่พริกใส่กระเทียมเข้าไปเพิ่มนะฮะเพิ่มความอร่อยของมัน อืม
เข้าไหม
เข้าอยู่นะเพราะว่า มันใช้คู่กับของปิ้งย่างได้ทั้งหมดเลย
ปิ้งย่าง
ลองกินเลย
เอาเธอแกะเสร็จแล้วเหรอ
อ้าวแล้วเธอมัวทำอะไรอยู่อ่ะ เออ
อืม
เป็นยังไง อ้าว แดกไม่พูดเลย หิวใช่ไหมเนี่ยมื้อเช้าอ่ะ
มันเข้ากันหมด
อืม เราก็จะแดกกันต่อไปนะฮะนี่สั่งมาสามสี่โลอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวกินไม่หมดเขาก็ห่อกลับได้ อันนี้เรามาอุดหนุนช่วยกับผู้ค้าผู้ขายนะฮะช่วงโควิดระหว่างทางที่เราไปอำเภอสองพี่น้องในโครงการพันปีลาแม
อ่าฮะ
นะครับสองพี่น้อง อืม ต้องบอกว่ามันเป็นกุ้งเป็นอ่ะแล้วพอเอามาทำเนี่ยโดยคนทำที่เขามีผู้เชี่ยวชาญร้านนี้เขาเปิดมายี่สิบกว่าปีแล้วเมื่อกี้ที่ถาม ลุงดำกุ้งเป็นนะครับอยู่ติดกับปั๊มปตทตรงถนนเส้นทางเข้าอำเภอสองพี่น้องไปจังหวัดสุพรรณบุรี แหมพี่แว้นก็เยอะจริงๆแถวนี้แดกกันต่อฮะ
อืม
อะไร อะไรคะหือทำไม เอาข้าวไหมข้าวไหม ข้าวไหม
ไม่เอาละ
ไม่เอาแล้วนะเอากุ้งอย่างเดียวเลย ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าที่นี่เนี่ยที่นั่งเขาสะอาดสะอ้านแล้วก็มีที่ล้างมือให้ห้องน้ำก็มีให้ที่จอดรถในร่มด้วยสบาย
โล่งโปร่ง
เออแล้วก็รถน้อยแถวนี้จอดง่ายอ้าว จิ้มหลีจิ้มหลี จิ้มหลี วาบงาบเขาให้ อืม อืมอร่อยคนละแบบ นะซีฟู้ดก็อร่อยแบบอย่างที่เราคุ้นเคยแต่จิ้มหลีมากินด้วยเนี่ยโอ้โห
นัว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 
อีกแบบนึงเลย
นะนัวนัวกันปะไม่
แก้วโอ้โหขอบคุณมากคุณต้อยอุตส่าห์ปอกให้
โอ้ยนิสัยว่ะ
ทำไมอ่ะ ใส่อะไรอ้าวเธอจะทำไมอ่ะจะโชว์เหรอ อ้าวฉันนึกว่าเธอปอกให้ฉัน นี่ฉันก็มากับจิ้มหลีเลยอย่าลืมนะครับจิ้มหลี ต้องใส่พริกใส่กระเทียมเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ อืม
ฉันจะบีบมะนาวใส่ไม่ให้เธอกิน
เผ็ดมะนาวก็ยิ่งดีเลย
อ้าว
ก็เพิ่มรสชาติเข้าไปอีกโอ้ยดีเลยดีเลย
กับมงกับเมียทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
อ้าวเป็นยังไงอ่ะ แล้วเธอขโมยยาสีฟันแปรงสีฟันฉันไปทำไมอ่ะแล้วฉันตื่นมาฉันหาแปรงสีฟันไม่เจอกูว่าไปไหนวะกูจะเอานิ้วเนี่ยแทนเป็นแปรงแล้ว ดีนะบังเอิญไปเจอที่ขัดชักโครกก็เลยใช้นั่นแทน <laughs> จิ้มหลีจิ้มหลี อืมจิ้มหลีเจ้มจนอืม
โหแต่อันเนี้ย อัน
เนี่ยทำไมเหรอ อืม ดีนี่อุ้ยแกะเก่ง แกะเก่งจังเลยอ่ะ
ฉัน เธอ ฉันอุตส่าห์ประดิษฐ์ประดอยให้มันเหลือมันปิด
อ๋อเธอจะแกะให้ฉันเหรอขอบคุณมาก
ต้องกินไม่ต้องเกินมาละ
นี่อะไร เฮ้ยอย่าน้อยอกน้อยใจเลยตีอกชกท้องทำไมเอาเอาไป
ไป แยกไม่กิน
เอาทำไมแยกกันเลยเหรอ
แยก
แยกโต๊ะเลยเหรอ เอาน้ำจิ้มมาเนี่ย ฉันจะเอาจิ้มหลีฉัน อืม ทำอะไร ทำไม
เอาใหม่ก็ได้ ไม่ทันใจ
อืมเอาเฮ้ย
เทแม่งเลย
จะกินหมดที่ เก็บไว้กินมื้อหน้ามั่ง โอ้โหนี่แกะ
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
แกะกุ้งเองเป็นวันแรก
อย่ายุ่ง
ทำเป็นโชว์เหนือชั้นนี่ดีกว่ากุ้งทอดเกลือ อืม เห็นช่วงหนึ่งว่ามีข่าวเป็นโควิดเนี่ยเขาบอกว่าเกษตรกรคนเลี้ยงกุ้งนี่ก็แย่ไปพักหนึ่งเพราะว่า
อ๋อ
มันมีเรื่องของการ เอ่อที่ตลาดกุ้งหรืออะไรนี่แหละต้องบอกว่าตอนนี้สถานการณ์มันก็เริ่มคลี่คลายแล้วเราก็มาสนับสนุนคนที่เขาขายกุ้งกันนะฮะทุกเจ้าเลยนะฮะก็ขอให้ ให้แบบขายดีๆกันขึ้นมานะฮะ
ได้กินแล้ว เธอนิสัยว่า ฉัน <laughs> ไม่เอาฉันจะกินอันเนี้ย
ทำไมอ่ะ
แล้วทำไมต้องแย่ง
มันอร่อยต่างกันยังไงเอา
ฉันชอบตัวมันเล็กแล้วมันก็มีเนี่ยเนี่ย
มันหัวแก้ว
อืม
อ๋อกุ้งตัวเมียอ่ะไป
แล้วจะแย่งทำไมอ่ะ
ไม่ได้แย่งมาจับให้ดูเปรียบเทียบ ทำไมต้องคิดว่าแกล้งตลอดเวลาเนี่ยฮะ
ก็เห็นรีบอ่ะ
เออ
เนี่ย
อืม อืมใส่มะนาวก็อร่อยเป็นแบบนะ
ตัดกัน
อืม โอ้โห
กินไปเลย
ดูดมัน ไม่ปอกให้มั่งเลยนะ ต้องรอให้แย่น
ตัวเองเป็นผู้ชายแล้วต้องแกะเขาดิ
ก็แกะให้ตลอดทุกครั้งก็เคยแกะให้ทุกครั้งอ่ะ ปูเปอร์ก็แกะให้
อ้าวแล้วครั้ง
แกะให้ยันแมงมุมเลยเวลาเคยจะกินน่ะ <laughs> ไป
ไปสักทีเถอะ
ไปแล้วเอากินดิเอามาเลยตัวเมีย
ยุ่งวุ่นวาย
ทำไมอ่ะ กินบ้างไม่ได้ไง
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่จะมาหาชี้มือชี้ไม้
กินกุ้ง
เอ้ย
เอ้าห้ามแดกด้วยเฮ้ยกุ้งตัวเมียกูห้ามแดกเหรอวะ
ไปไปกินให้เรียบร้อยนู่นน่ะกินอันนู้นให้หมด
เอ้า
ฉันจะกิน ฉันเป็นผู้น้อยฉันจะกินตัวน้อยให้
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก